เล่าให้ฟังหลังขับวันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์คันนี้ครับ Honda Accord eHEV Tech ติดตามมาชมครับ
สนับสนุนโดย
สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์โทร 025138850
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมขับในวันนี้คือรถยนต์ Honda Accord นะครับ เป็น Honda Accord ตัวใหม่ล่าสุดที่ทาง Honda เขานำเข้าสู่ตลาดประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ภาษาทางตลาดเรียกกันว่าตัวท็อป เพราะว่ารหัสเรียกขานเขาคือ Honda Accord eHEV Tech นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เป็นไฮบริด แล้วก็ออปชั่นครบถ้วนนะครับ ทั้งซันรูฟทั้งเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ ที่เดี๋ยวจะได้คุยกันต่อไป Honda Accord นั้นแน่นอนครับ ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง ออกแบบมาดูดีครับ ด้านบนเป็นสีดำป้องกันแสงสะท้อนเข้ามารบกวนสายตา ด้านล่างก็เป็น โทนสีแบบสีน้ำตาลอมแดงนะครับ เป็นการออกแบบแบบทูโทน เบาะนั่งก็เป็นวัสดุประเภทหนัง ปรับด้วยไฟฟ้า แล้วก็มีหน่วยบันทึกความจำอยู่ 2 ตำแหน่งด้วยกัน ที่เท้าแขน ใหญ่มั่นคง มือจับ เป็นแบบที่ด้านล่างตัน พออาศัยวางสิ่งของเล็กๆน้อยๆได้แก้ขัด สวิตช์ควบคุมกระจกหน้าต่างด้วยไฟฟ้าทั้ง 4 บาน สวิตช์ central lock นะครับแล้วก็สวิตช์ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาอยู่ที่บริเวณเท้าแขนนี่หมดใช้งานง่าย ช่องแอร์ 4 ช่อง รูปทรงเป็นแบบสี่เหลี่ยมคางหมูไกลๆนะครับ กว้างขวางแอร์นั้นปรับแยกได้ซ้ายขวา แล้วก็ ด้านหลังก็มีช่องแอร์สำหรับคนนั่งด้านหลังด้วยนะครับเพื่อกระจายความเย็นให้ทั่วถึง ทั้งคันรถ เบาะนั่งสบายครับโอบรับกระชับตัว แผงหน้าปัด ทันสมัยสมกับเป็นรถยุคใหม่ อ่านง่ายสบายตา บอกถึงโหมดการขับขี่ซึ่งเลือกได้นะครับ จะเป็น EV จะเป็นEco จะเป็น Sport กดเลือกได้ เพราะว่าคันนี้เป็นไฮบริดนะครับ การที่จะทำงานการที่จะออกตัวอะไรต่อมีอะไรก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของแบตเตอรี่ไฮบริด ถ้าแบตเตอรี่เพียงพอก็ออกตัวด้วยไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ แล้วก็ทำงานร่วมกันผสมผสานแบ่งแยกกันทำงาน ตามที่ถูก กำหนดเอาไว้ในโปรแกรม นะครับต้องบอกว่าตามที่ถูกกำหนดเอาไว้ในโปรแกรม ทั้งนี้ทั้งนั้นหลักใหญ่ๆก็ขึ้นอยู่กับปริมาณไฟฟ้าของระบบไฮบริด จอตรงกลาง นะครับ ก็เป็นจอแบบ Multi Information Display เป็นไดอะแกรมบอกถึงเรื่องของการขับขี่ว่าตอนนี้ ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไฮบริดหรือว่าใช้จากเครื่องยนต์หรือว่าใช้2อย่างผสมผสานกัน ถัดจากจอลงมาก็เป็นช่องแอร์2ช่องแล้วก็เป็นสวิตช์ควบคุมระบบแอร์ ด้านล่างก็เป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ Wireless Charger มีช่องชาร์จ USB ถัดมาก็จะเป็นช่องวางขวดน้ำเป็นคันเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็เป็นโหมดเลือกการขับขี่ ด้านบนนี้ก็เป็นซันรูฟ แผงทึบแสงเปิดด้วยระบบ manual ส่วนกระจกก็แน่นอนครับเป็นไฟฟ้านะฮะ ด้านหลังก็เป็นที่นั่งแบบ2+1ที่นั่งก็คือ3ที่นั่งของรถปกติทั่วไป อันนี้เป็นเรื่องคร่าวๆ Honda Accord คันนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินแบบ4สูบแถวเรียง เพลาลิ้นคู่เหนือฝาสูบหรือว่า Double Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบพร้อมด้วยระบบ iVTEC ความกว้างกระบอกสูบก็ 81 มิลลิเมตรระยะชัก 96.7 มิลลิเมตรความจุจริงๆก็ 993 ซีซี พูดง่ายๆเป็นเครื่อง 2,000 เครื่อง 2 ลิตรแล้วแต่จะเรียกกัน คนไทยเรานิยมเรียกเครื่อง 2,000 นะครับ ในบางประเทศก็เรียกว่าเครื่องขนาด 2 ลิตร คันนี้รองรับน้ำมัน E20 แล้วก็มีแรงอัดในกระบอกสูบ 13.5 ต่อ 1 พละกำลังของเครื่องยนต์นั้น อยู่ที่ 145 แรงม้าเมื่อทำงานไปที่ 6,200 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด 175 นิวตันเมตร เมื่อทำงานที่ 3,500 รอบต่อนาที ส่วนตัวมอเตอร์นั้นเนี่ยมีกำลัง 184 แรงม้าแบบ PS นะครับ แล้วก็มีแรงบิด 315 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ก็เป็นลิเธียมไอออนขนาด 1.3 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับ ก็มี กำลังถ้ารวมกันเครื่องกับมอเตอร์ คือรวมกันแบบวัดจริงไม่ใช่เอาตัวเลขมาบวกกัน นะครับ ถ้าวัดกันจริงๆ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานพร้อมกับมอเตอร์ ในจุดที่จะให้กำลังสูงสุดเนี่ยจะได้กำลัง 215 แรงม้า แล้วก็ถ่ายทอดกำลังผ่าน เกียร์ ECVT นะครับ ในกรณีที่เป็นเครื่องยนต์นั้นอัตราทด 0.805 ถ้าเป็นมอเตอร์ก็ 2.454 โดยไปถ่ายทอดผ่านเฟืองท้ายถ้าเป็นมอเตอร์ก็ 8.397 เครื่องยนต์ก็ 2.757 นะครับ พวงมาลัยนี่เป็น Dual Pinion ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าเป็น DPEPS Dual Pinion Electric Power Steering ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut พร้อมด้วยเหล็กกันโคลง ช่วงล่างด้านหลังเป็นอิสระ Multi-Link พร้อมด้วยเหล็กกันโคลง ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ตัวรถยาวทั้งคัน 4,894 มิลลิเมตร ไม่ถึง 5 เมตรดิ แล้วก็กว้าง 1,862 มิลลิเมตร ส่วนสูง 1,450 มิลลิเมตร ฐานล้อวัดจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลัง 2,830 มิลลิเมตร ล้อคู่หน้ากว้าง 1,588 มิลลิเมตร คู่หลังกว้าง 1,603.2 มิลลิเมตรแม่สเปคเขานี่มีขนาดจุดมิลลิเมตรเลยนะครับ Honda ให้สเปคมาแบบละเอียดทีเดียว ยางทั้ง 4 ล้อเป็นขนาด 235 ซีรีส์ 45 ขอบ 18 นิ้ว ถังน้ำมันจุ 48.5 ลิตรแหมอีกครึ่งลิตร Honda ก็บอกมาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลข เป็นข้อมูลเฉพาะเป็นสัดส่วนนะ เป็น fact sheet นะของ Honda Accord eHEV Tech คันนี้ ทีนี้ก็มา ดูเรื่องการขับขี่ครับ ขึ้นมาอย่างที่บอกครับว่าถ้าไฟในแบตเตอรี่เพียงพอเนี่ย ก็จะทำงานด้วย มอเตอร์นะครับ ว่าอย่างนี้ดีกว่าคือออกตัวด้วยไฟฟ้า แล้วก็พอแบตเตอรี่น้อยลงหรือว่ากดคันเร่งเพื่อเรียกพละกำลังเพิ่มเครื่องยนต์ก็จะมาทำงานช่วย ทำงานทั้งแยกสายและมาผสมผสานบรรจบกันว่าอย่างนี้เลย นะครับ ก็ เวลาเครื่องยนต์ทำงาน ถ้ายืนอยู่ข้างนอกอาจจะมีเสียงเครื่องนิดหน่อยนะเป็นธรรมดาปกติครับ เสียงพัดลมเสียงอะไรอันนี้มันอดไม่ได้แต่พอเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยเงียบกริบ ผมเข้ามาปรับช่องแอร์ให้เหมาะปรับเบาะปรับพวงมาลัย ปรับให้เข้ากับ ขนาดสรีระรูปร่าง ปรับให้เข้ากับ ลักษณะนิสัยการขับรถของผมนะคือแต่ละคนเนี่ยจะชอบขับรถต่างกันบางคนชอบปรับเอนหน่อยบางคนชอบปรับตั้งหน่อย บางคนปรับถอยหลังยาวหน่อยแขนเหยียดเต็มที่บางคนก็ อาจจะเข้าใกล้หน่อย จนกระทั่งเกือบชิด ส่วนผมก็ปรับสบายๆถ้าขับในเมืองก็ พนักพิงก็กึ่งๆตั้งตรง แล้วก็ถอยมาในลักษณะที่ ข้อศอกยังงอนิดๆนะครับเมื่อจับพวงมาลัยในตำแหน่งมั่นคง แล้วก็ ปรับเบาะ ใน ขนาดที่ถ้าเหยียบเบรกมิดเลย เท้าก็ยังไม่เหยียด ตึงนะครับ หัวเข่ายังงอหน่อยๆ อันนี้เป็นลักษณะที่ ผมชอบเวลาปรับขับรถ ในเมือง แต่ถ้าออกนอกเมืองหน่อยผมก็จะปรับพนักเอนหน่อย ปรับแล้วผมก็ออกมา แอร์เย็นฉ่ำครับทำงานได้ดีแล้วก็ ภายในห้องโดยสารเงียบมีขนาดวิ่งในเมืองรถบรรทุกรถเมล์รถบัส รวมทั้งมอเตอร์ไซค์ปูดปาดปูดปาดแต่ว่าเสียงข้างในนี่ถือว่าเก็บเสียงได้เงียบกริบทีเดียวครับ แล้วก็ระบบช่วงล่างทำได้ดี ความรู้สึกของผมเนี่ยช่วงล่างออกแบบแน่นๆหน่อย คงเซตเอาไว้สำหรับความเร็วสูงๆเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ยังมีความ firm ให้รู้สึกหน่อยอาจจะเป็นเพราะว่าต้องรับกับน้ำหนักของแบตเตอรี่ไฮบริดที่เพิ่มขึ้นมาด้วยก็เป็นได้เป็นการคาดเดาของผมนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยดีมาก DP EPS Dual Pinion Electric Power Steering ตัวนี้นี่ แปรผันตามความเร็วได้ดีครับ ขับง่ายขับสนุกแม่นยำ น้ำหนักดีทีเดียว เวลาเร่งนี่ปรูดปราดระบบเบรกก็ต้องถือว่าสั่งได้ครับใช้ภาษาบอก เบรกสั่งได้นะฮะเร่งกระชากหลังติดเบาะว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับพื้นที่ภายในกว้างขวาง เป็นรถที่แม้จะยาวไม่ถึง5เมตรนะแต่มีความรู้สึกห้องโดยสารกว้างเหลือเกิน กว้างจนกระทั่ง คนที่มีส่วนสูงราวๆ175เซนติเมตรคืออย่างผมเนี่ยสูง173เซน ก็ลองไปนั่งเบาะหลังดูแล้วเนี่ยจนมีความรู้สึกว่าถ้าสูง175หรือใกล้ๆ180เนี่ย นั่งเดินทางไกลๆออกต่างจังหวัดไปเที่ยวไปอะไรเนี่ย ถ้านั่งสองคนด้านหลังเนี่ยสบายๆ ไม่เหนื่อย แล้วด้วยรูปทรงของเบาะนะครับเมื่อทำให้ล็อกตัวอยู่ ใช้ความเร็วเท่าไหร่ก็ตามนะครับหรือขึ้นทางเข้าโค้งอย่างไร มันไม่ค่อยฟัด ช่วงล่างเขาเซ็ตมาดีว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ ก็เป็นรถที่ใช้งานในครอบครัวได้ดี ใช้ในเมืองคล่องตัวเดินทางก็ดีครับถือว่าเป็นรถที่ขับดีคันหนึ่งครับ Accord ใหม่ที่ทาง Honda ประเทศไทยเอาเข้ามาสู่ตลาดเมืองไทยเราล่าสุดนี่นะครับ มีขายกันอยู่ 3 ตัว พูดกันแบบภาษาตลาดก็บอกมีอยู่ 3 ตัวด้วยกัน ตัว eHEV Tech คันนี้เป็นตัวท็อป 1,799,000 ตีซะว่า 1,800,000 แล้วก็มีตัวที่เป็นเครื่องยนต์ ICE Inner Combustion Engine เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในปกติ ตัวนั้น1.4 ล้านกว่า ตัวกลางก็เป็น ไฮบริดเหมือนกันเป็น eHEV เหมือนกันแต่ลดออปชั่นลงมาหน่อย ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ1.6 ล้านกว่าว่าอย่างนั้นดีกว่า ขับดีครับขับสนุก และอย่างที่ผมบอกในตอนที่ขับถ้ายืนอยู่ข้างนอกเนี่ย อาจจะมีเสียงวูดวาดบ้างเป็นเรื่องของเสียงพัดลมระบายความร้อน มันทำให้ ห้องเครื่องเนี่ย เย็นลงตลอดเวลานะครับปัญหาเรื่อง overheat ที่คนใช้รถเมืองไทยเรากลัวนักหนาเนี่ย จะเกิดได้น้อยมากนะครับขับดีครับแน่น firm อุปกรณ์ต่างๆอำนวยความสะดวกสบายครบครันทั้งอุปกรณ์ในเรื่องของความปลอดภัยถือว่ามากันครบถ้วน ใครที่อยากรู้ว่ามันครบแค่ไหนอย่างไรต้องลองขับครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ